สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับ KC Racing นะครับกับเฮียแมนเช่นเคยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับวันนี้น้องโบ๊ทเนี่ยครับโบ๊ทพาลูกค้าไปลองเนี่ยครับอ่าแพนให้หน่อยครับ เนี่ยครับ โอเคใครใช้ Civic เอฟ อี อยากจะ test feeling สมรรถนะนะครับแต่งยังไงก็เข้ามาได้เลยนะครับทางร้านก็คือจะมีรถให้ลูกค้าไว้ test หนึ่งคันส่วนรถลูกค้าก็คือคันนู้นครับ สีขาวอ่าโอเคเดี๋ยวคันนี้ก็จะเป็นรีวิวต่อไปนะครับว่าจบออกมาแล้วจะสวยยังไง มาที่คันนี้ ลูกค้าปราจีนบุรีนะครับ กับ Toyota Revo อันนี้ก็เป็น step ที่เราเห็นคุ้นเคยกันเอาว่าไงนะแทบเหมือนกันทุกร้านเนี่ยครับ นะครับอ่าอันนี้ก็เริ่มต้นแล้วกันเฮียเริ่มต้น ตัวล้อนะครับเป็น เอ็น เค สามสิบเจ็ดนะครับเป็น ดี จี เอ็ม เลเซอร์หยอดแดงนะครับรัดด้วยยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี จัดทรงนะครับคันนี้เฮียจัดช่วงล่างให้ลูกค้าก็คือเป็น Profender นะครับหน้าเป็น sub tank แยกปรับแปดความสูง standard ส่วนด้านหลังเลือกให้ลูกค้าเป็น piggyback ปรับแปดนะครับอันนี้จัดทรง standard นะครับไม่ยกไม่โหลด อ่าลูกค้าก็มีเติมท่ออ่ะโอเคท่อของ เอช เค เอส นะครับปลายคาร์บอนอันนี้ก็คือ step แทบจะพื้นฐานเลย ล้อยางโช้คท่อนะครับก็เดี๋ยวตอนเสร็จเราพาไปดูรอบคันกันนะครับว่าออกมาแล้วจะสวยถูกใจขนาดไหนเดี๋ยวไปเจอกันครับผม
ตีดิงเป็นไงเปลี่ยนคนตะกี้เฮียผมเห็นว่าเฮียชี้หน้าผมตอนผมกำลังถอยรถอยู่ เฮียเฮียพูดว่าอะไรวะ
อยู่อยู่ในรถนะฮะพาลูกค้าไปลองรถ
อ๋อเอ้ยนึกว่าเฮียบ่นผมแล้วเนี่ย <laughs> อ่าตอนนี้นะฮะเราอยู่ในเจ้าอะไรนะ Revo ปะ
ใช่แล้วครับ
อ่าฮะตอนนี้เราอยู่ใน Revo นะครับผมใส่ช่วงล่างก็ตามที่เฮียแมนบอกครับผมจำไม่ได้แล้วอะไรวะหน้าเป็น mono ฝาแปด sub tank แยกนะครับผม ด้านหลังเป็นอะไรนะ piggyback ใช่ไหม
ใช่
ด้านหลังเป็น piggyback นะครับผมก็ feeling เนี่ย ก็อย่างที่เรารู้กันครับผมก็คือ mono สองจุดศูนย์ เนี่ยก็สำหรับคนที่อยากได้สเปคแบบ standard ไม่ได้โหลดนะครับผมก็คือสามารถใช้กับตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็พื้นฐานยังอยู่บนสปริงเดิมนะครับผมแต่ว่าสามารถปรับความหนืดได้ที่ตัวโช้คนะครับผม feeling ก็ค่อนข้างดีขึ้นเยอะนะจริงๆแล้วนี่ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่แบบราคาประหยัดที่น่าเล่นนะครับผม แล้วก็ด้านหลังเนี่ย piggyback นะฮะก็โหเราใส่เยอะมากเลยนะ piggyback เนี่ย
ใช่ ฮิตมาก
เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบ combo ยอดฮิตอะคือ piggyback หลักๆเลยคือ เท่ สองคือติดตั้งง่ายนะครับอัตราการเขาเรียกว่าความเสียหายจากการติดตั้งน้อยมากเพราะว่า ตัวแท้งเนี่ยมันติดอยู่กับตัวกระบอกโช้คนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่แบบจะสายบิดสายเบี้ยวสายแตกเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะฮะถ้าเผื่อไม่มีอะไรไปกระแทกโดนตัวสายมันจริงๆนะครับผมเพราะ feeling ก็ค่อนข้างดีครับผมในตัว piggyback ด้านหลังเนี่ยแต่ว่าสำหรับ ผมเองนะครับคือ ถ้าหนึบกว่า piggyback ได้หน่อยก็จะดี นะครับผมเพราะว่า อาจจะต้องปรับเบอร์เอาอะ เออมันปรับได้นี่ ก็อาจจะต้องสำหรับผมนะอาจจะต้องปรับเบอร์ให้มันแน่นกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าผมยังรู้สึกว่าท้ายมันยังดีดอยู่นิดนึงนะครับผมอาจจะต้องปรับเบอร์เพิ่มสำหรับผมเองนะครับแต่ว่าสำหรับลูกค้าเนี่ยชอบแล้วนะครับผม เราเอาลูกค้าเป็นเกณฑ์นะฮะเราจะไม่เอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะ <laughs> ก็ feeling โดยรวมเนี่ยผมว่าโอเคขึ้นในระดับหนึ่งเลยครับผมแต่ว่าจะให้ผมบอกว่าโอ้โหเนียนเนียนมาก มันไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ Tune Series เนาะ Tune Series อย่างที่เรารีวิวไปแหละคือมันปรับได้ two way นะครับผมแล้วก็เนียนมากเนียนกว่านี้มากนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมการตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ย ก็โอเคขึ้นเยอะครับผมคือรถเนี่ยอาการเอียงตัวเนี่ยน้อยลงมากนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไป ดูรอบคันกันได้หรือเปล่าฝนตก ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันครับผมเพราะว่า ผมไม่สามารถลงจากรถได้นะฮะถ้าลงไปตอนนี้น่าจะเปียกแน่นอนนะครับผม ก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจนะครับในชุดโช้คตัวนี้นะครับ Profender รุ่นนี้เนี่ยนะครับผมก็สามารถทักเพจ KC Racing มาได้เลยนะครับหรือว่าจะขึ้น ไม่ใช่ดิหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาได้เช่นกันนะครับผมสามารถปรึกษาได้เลยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมโบ๊ท KC Racing นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม